งานพิธีลงนาม MOU และ MOA เพื่อร่วมกันพัฒนาธุรกิจของโครงการฟาร์มสุขใจ และบริษัทจำกัดฟาร์มสุขใจวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยพลตำรวจโทเกียรติพงษ์ขาวสำอาง ประธานที่ปรึกษาประธานบริษัท TheForesisCafeandRestaurant จำกัด โดยมีดรดิษฐ์พิเชษสุวรรณโพ ประธานโครงการฟาร์มสุขใจ และประธานบริการบริษัทฟาร์มสุขใจ วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดมหาชน กล่าววัตถุประสงค์และเป้าหมายของงาน พร้อมด้วยคุณพันธโรธอินทิเบญจศักดิ์ประธานบริหาร The Forest Cafe and Restaurant จำกัด พูดถึงนโยบายและกลยุทธ์ความสำเร็จในการพัฒนาธุรกิจร่วมกันลงนาม MOU และ MOA พร้อมด้วยบุคลากรสำคัญร่วมงานในการเป็นสักขีพยานในครั้งนี้อีกด้วยละค่ะ
ในส่วนของโครงการฟาร์มสุขใจนะครับมี มีผู้บริหารที่ที่เริ่มต้นมาด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่สนับสนุนทางโครงการมาตลอดนะครับสิบกว่าปีนะครับซึ่งจะมีท่านพลตำรวจโทเกียรติพงศ์ขาวสำอางนะครับ เป็นประธานที่ปรึกษาโครงการฟาร์มสุขใจ แล้วเป็นประธานประธานที่ปรึกษาของบริษัทฟาร์มสุขใจวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดมหาชนนะครับ แล้วตอนนี้ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานบริษัทในเครือนะครับ บริษัทเดอะโคลซิสนะครับ เป็นประธานบริษัทนะครับ และอีกท่านคุณหมอพงศักดิ์นะครับ คุณหมอพงศักดิ์ตั้งคณาเนี่ยท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานด้านงานสาธารณสุขนะครับ แล้วก็การแพทย์แผนไทยทางโครงการฟาร์มสุขใจเนี่ยในร้านกาแฟที่เราเปิดขนาดมีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะมีคลินิกในการที่จะบริการประชาชนด้วยนะครับ เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ขยายไปที่ไหน คุณหมอก็จะดูแลเรื่องคลินิก ท่านจะดูแลท่านเป็นประธานด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่านสากลนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านก็จะดูแลงานสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางโครงการฟาร์มสุขใจโดยผมเป็นประธานสมัยก่อนนะครับ เป็นประธานระดับชาติ ของทสมนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เราก็เคลื่อนงานในการที่จะดูแลชุมชนมาด้วยกันนะครับ รวมถึงการส่งเสริมนะครับ การปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แล้วก็พืชที่เป็นอาหารเพื่อเป็นครัวของโลกในอนาคตได้นะครับ หนึ่งในพืชเศรษฐกิจวันนี้นะครับที่เราที่เราได้มา MOU MOA กันวันนี้นั่นคือเรื่องกาแฟนะครับ เรื่องกาแฟถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากของของระดับโลกนะครับ เพราะว่า ทุกคนตื่นขึ้นมากินกาแฟแล้ว เมื่อก่อนเด็กไม่กินกาแฟ ทุกวันนี้เด็กๆกินกาแฟหมดแล้วครับ กาแฟเนี่ยเหมือนเป็นยาเสพติดแต่ไม่ใช่นะ กลายเป็นติด เช้าตื่นมาเราไม่กินกาแฟเราทำงานไม่ได้อย่างผมเบลอเลยนะครับ ไม่สามารถจะขับเคลื่อนงานได้นะครับ แล้วก็คนสำคัญอีกท่านนึงก็คือกำนันฉัตรชัยนะครับ เป็นประธานบริหารดำเนินงานของพอชซึ่งรับผิดชอบงานส่งเสริมนะครับการปลูกกาแฟ มาประมาณสี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีพี่น้องภาคอีสาน แล้วก็พี่น้อง ทั้งประเทศนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มโคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นโครงการรัฐบาล ซึ่งร่วมปลูกกาแฟนะครับ เราสามารถที่จะขยายจากวันนี้ไปนะครับ เราจะขยายไปในการปลูกกาแฟเต็มที่นะครับ เพื่อ มาแปรรูปนะครับซึ่งมีแผนที่จะทำโรงคั่วกาแฟนะครับ เพื่อส่งเข้าให้กับ The Forest Cafe and Restaurant นะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่สำคัญนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราจะสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง ถึงแม้กาแฟจะเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชทางเลือกนะครับ แต่ว่าถือว่ามีความสำคัญเพราะเก็บปีละหนทำให้ขาดแคลนทำยังไงในอนาคตข้างหน้านะครับ เราจะ สามารถลดการนำเข้ากาแฟได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตให้ท่านประธาน The Forest นะครับว่าเราจะขยับขยายยังไงนะครับ
ครับทาง เรายินดีอย่างมากสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าบริษัทแม่คือฟาร์มสุขใจเนี่ยเป็นต้นน้ำให้เราแล้วนะส่งเสริมเกษตรกรปลูกกาแฟ แล้วก็มีโรงคั่วด้วยนะครับ เราจะทำหน้าที่ในการ เป็นเป็นปลายน้ำนะครับ ขยายตลาดอย่างเดียวนะครับ เปิดแฟรนไชส์แล้วก็ ขยายตลาดนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ จะเป็นแฟรนไชส์ไปสามารถไปได้ทั่วโลกนะครับแฟรนไชส์เรามันจะมี รูปแบบมี pattern ที่สามารถเอาไปตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ เราพร้อมที่จะลุยร่วมกับฟาร์มสุขใจครับ ขอบคุณครับ
ก็จริงๆโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่สำคัญนะครับทำยังไง เราจะส่งเสริมให้พี่น้อง ที่ปลูกกาแฟแล้วนะครับแล้วจะได้ขายกาแฟคุณภาพดีให้กับเรานะครับกาแฟจริงๆในการส่งเสริมปลูกเนี่ยเราเป็นกาแฟออร์แกนิกนะครับเป็นกาแฟที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับทำยังไงคนที่ ดื่มกาแฟนะครับจะได้ดื่มกาแฟที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงคั่วนะเราก็ถือว่าเราได้มาตรฐานนะครับก็อยากให้ พี่น้องเรานะครับว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีร้านกาแฟ ซึ่งเป็นของเราซึ่งไม่ใช่เพียงเป็นร้านกาแฟนะครับมันจะเป็นศูนย์พัฒนาเป็นศูนย์บูรณาการในในชุมชนท้องถิ่นนะครับในร้านกาแฟเราเหมือนมินิมอลล์นะครับเราก็จะมีคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับมีอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่สามารถที่จะบริการพี่น้องประชาชนได้นะครับเราตั้งเป้าหมายว่าภายในภายในปีปีหน้านะครับเราจะมีร้านต้นแบบที่ได้มาตรฐานนะครับมีพื้นที่ขนาด ห้าถึงสิบ ไร่อยู่ทุกจังหวัดนะครับหลังจากนั้นทุกทุกจังหวัดเราก็จะขยายสาขากาแฟไปทุกอำเภอนะครับรวมถึงลงสู่ทุกตำบลซึ่งมีทางพอช ที่จะเข้ามารับผิดชอบเพราะว่าพอชเขาจะมีงบประมาณในการขับเคลื่อนมีงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเราภายในสามปีนะครับเราน่าจะมีร้านกาแฟไม่ต่ำกว่าพันสาขานะครับคงฝากท่านประธาน The Forest นะครับในการขยับงานแล้วก็ท่านประธานที่ปรึกษาประธานบริษัท The Forest ด้วยนะครับในการที่จะขยายงานต่างๆลงไปแล้วก็รวมถึงภารกิจอื่นๆนะครับซึ่งที่นี่ศูนย์ The Forest ทุกที่นะครับจะเป็นเหมือน center นะครับเป็นศูนย์ที่ชุมชนเขาให้มาดื่มกาแฟแล้วบริหารคิดแผนคิดภารกิจต่างๆที่จะดูแลพัฒนาประเทศดูแลพื้นที่ของตนเองในทุกพื้นที่ต่อไปนะครับ